พูดถึงอาชีพมัคคุเทศก์หรือไกด์นะครับแน่นอนว่าเป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทยเท่านั้นครับโดยกฎหมายห้ามคนต่างชาติเข้ามาประกอบอาชีพนี้เด็ดขาดนะครับก็เป็นไปตามพรก.การบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวพุทธศักราช 2560 นั่นเองครับทีนี้ปรากฏว่านะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอบุคคลต่างชาตินะครับหรือว่าชาวต่างด้าวนี่นะครับคือเขาแอบลักลอบทำอาชีพนี้ก็คือเป็นไกด์เถื่อนนั่นเองครับสำหรับเรื่องราวนี้เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตโดยเจ้าหน้าที่กองบังคับการตำรวจน้ำนะครับรวบไกด์รัสเซียเถื่อนคาท่าเรือขณะพาลูกทัวร์ลงเรือข้ามไปยังเกาะพีพีที่จังหวัดภูเก็ตนะครับขณะที่เจ้าตัวยอมรับสารภาพบอกว่านะครับไม่สามารถนำเอกสารหนังสือเดินทางนั่นก็คือพาสปอร์ตและใบอนุญาตการทำงานมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ได้นั่นเองครับ
อืม ครับ อืม
นี่นะครับอาชีพสงวนที่ให้คนไทยทำเท่านั้นเนี่ยก็มีหลายอาชีพด้วยกันแล้วก็มัคคุเทศก์หรือว่าไกด์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เราก็เคยนำเสนอข่าวลักษณะนี้มาอย่างต่อเนื่องเรื่องนี้กองบังคับการตำรวจน้ำจับกุมตัวนายแอนตันสัญชาติรัสเซียอายุประมาณ 34 ปีในข้อหาทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตและประกอบอาชีพมัคคุเทศก์โดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งสามารถจับกุมได้ที่บริเวณท่าเรือแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลรัศดาอำเภอเมืองที่จังหวัดภูเก็ตนั่นเองครับ
ครับ
การจับกุมในครั้งนี้สืบเนื่องจากการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการออกตรวจปราบปรามอาชญากรรมบริเวณท่าเรือแล้วก็ไปเจอนายคนนี้นะครับนายแอนตันซึ่งมีพฤติกรรมคล้ายมัคคุเทศก์เลย
อืม
ซึ่งก็ได้มีการเดินนำนักท่องเที่ยวลงจากเรือไปยังรถตู้พร้อมกับถือเอกสารที่คล้ายกับใบรายชื่อนักท่องเที่ยวอยู่ตลอดเวลาเจ้าหน้าที่เขาก็เลยเข้าไปแสดงตัวเพื่อขอตรวจสอบเอกสารทันทีนั่นเองครับคือแน่นอนนะครับหลักฐานมันค่อนข้างชัดเจนนะครับเรียกว่าจับกุมได้แบบคามือเพราะว่าเอกสารมันอยู่ในมือของเขาหรือคาหนังคาเขานั่นเองเนี่ยฮะก็คือเป็นลิสต์รายชื่อของนักท่องเที่ยวนะครับที่อยู่ในกรุ๊ปทัวร์ของเขานั่นเองครับ
ครับ
ทีนี้จากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่านายแอนตันถือเอกสาร Job Order PP Bamboo นะครับซึ่งถือว่าเป็นเอกสารแสดงชื่อลูกเรือแต่ไม่มีชื่อของนายแอนตันอยู่ในรายชื่อลูกเรือแต่อย่างใดเจ้าหน้าที่ก็เลยขอตรวจสอบหนังสือเดินทางและใบอนุญาตทำงานแต่ว่านายแอนตันเนี่ยไม่สามารถนำเอกสารดังกล่าวมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ได้ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน ตามพรก.การบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวและเป็นคนต่างด้าวประกอบอาชีพมัคคุเทศก์โดยไม่ได้รับใบอนุญาตตามพรบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์นั่นเองครับคือมันมีทั้งพรก.ก็คือพระราชกำหนดและพรบก็คือพระราชบัญญัตินั่นเองครับโดยนายแอนตันให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาเจ้าหน้าที่จึงได้มีการควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองภูเก็ตเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากนี้ต่อไปครับ
อืม อย่างที่บอกคุณผู้ชมครับมันเป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทยนั่นก็คือมัคคุเทศก์หรือว่าเป็นไกด์นะฮะทีนี้ถามว่าชาวต่างชาติเนี่ยจะมาเป็นไกด์หรือมัคคุเทศก์ในไทยได้ไหมพูดตามตรงแบบ 100% เลยคือทำไม่ได้จะมาเป็นไกด์จะมาเก็บเงินหรือจะถือเอกสารดังกล่าวเนี่ยแล้วพาลูกทัวร์จากบ้านตัวเองมาเที่ยวในเมืองไทยทำได้ไหมไม่ได้คุณผู้ชมต่อให้จะเป็น ไปลงใต้สุดสยามหรือขึ้นเหนือแนวชายแดนก็ทำไม่ได้นะฮะอาชีพนี้เป็นอาชีพสงวนแต่มีแต่อยู่ถ้าเป็นเพื่อนเที่ยวเพื่อนกินแบบไม่เก็บตังค์หรือว่าใช้วิธีการก็คือว่าแล้วแต่ความสมัครใจอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพาไปเที่ยวนะไม่ได้เรียกตัวเองเป็นไกด์ไม่ได้เรียกตัวเองเป็นมัคคุเทศก์อะไรนี้ก็ยังพอทำได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าชวนเพื่อนจากประเทศต้นทางหรือว่าบ้านตัวเองเนี่ยมาเที่ยวก็พอทำได้นะคุณอั้นแต่เอาจริงๆแล้วคุณผู้ชมครับในการร่วมงานในฐานะที่ทำงานเป็นไกด์ในเมืองไทยเนี่ยก็ยังคงเป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทยเท่านั้นเองแต่มันก็มีทางเลือกนะคุณอย่างเช่นจดทะเบียนใบอนุญาตวีซ่าธุรกิจนะครับแล้วก็ให้นายจ้างเนี่ย
ครับ
จ้างเป็นตำแหน่งที่ปรึกษาหรือผู้ประสานงานอย่างเงี้ยแต่ยังไงก็แล้วแต่ห้ามคุณนำเที่ยวแค่นั้นแหละ
ใช่ไหมฮะเนี่ยฮะก็สงวนเฉพาะสำหรับคนไทยเท่านั้น
ใช
แล้วก็ช่วงที่ผ่านมานะครับประเทศไทยของเราก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวจีนนะครับหรืออาจจะเป็นจากประเทศอื่นๆด้วยรวมไปถึงนะครับทั้งในทวีปเอเชียเองนะครับแล้วก็อเมริกาหรือว่ายุโรปหรืออาจจะเป็นภูมิภาคอื่นๆนี่นะครับก็เดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาจำนวนนักท่องเที่ยวก็อาจจะลดน้อยลงไปบ้างแต่ก็ยังคงพอมีจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวอย่างต่อเนื่องแล้วก็หลังจากนี้ต่อไปที่จะเข้าสู่ช่วง
่ อืม ครับ
High Season ใช่ไหมครับ
อืม
High Season นะครับในหลายจังหวัดของประเทศไทยก็เชื่อว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวจากหลายประเทศที่ยังคงหลั่งไหลแล้วก็เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยของเราอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ไปเจอนะครับชาวต่างชาตินะครับที่มาทำอาชีพสงวนไม่ว่าจะเป็นมัคคุเทศก์หรืออาชีพอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ได้ทันทีนั่นเองครับ
เอาจริงๆมันก็เพื่อตัวของคุณเองด้วยนะเพราะว่ามันก็เป็นอาชีพที่เอาไว้ให้คนไทยเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหลังจากนี้ใครเจอลักษณะดังกล่าวแจ้งเลยครับจริงๆ191ก็ได้นั่นแหละฮะเพื่อเป็นการปกป้องสิทธิ์ของคนไทยด้วยเหมือนกันนะครับ